อ่ะอีหละเอามานี่บอกกับพี่น้องนะลูก
สวัสดีค่ะน้องอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหคค่ะ
มื่อนี้เป็นน้องอายยังมื่อนี้
สวัสดีค่ะน้องอ๊ะอายสกุณาพรอลังการโซ่ค่ะ
อลังการโซ่
ค่ะอีหลาก็ขอกราบขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีขอบพระคุณความหักความแพงจากพี่น้องสุขุสุขคนนะคะขอบคุณแม่นิชานะคะ
ครับ ครับ
จ้าขอบคุณแม่นิชาด้วยนะคะขอบคุณพี่น้องสุภูทุกคนครับเอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับบัดนี้พี่น้องนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งการแสดงของวงเฮา
ครับ
จนหอดสอดแจ้งเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับหมอลำอลังการโชว์พี่น้องครับหมอลำอลังการโชว์หนูรับบ่แพงเด้อพี่น้องราคาเริ่มต้นที่ 200,000 ต้นๆเท่านั้นเองครับพี่น้องมีการมีงานเอิ้นใส่ได้โทรหาหนูได้ตลอด24ชั่วโมง
ครับ ครับ
หมอลำอลังการโชว์ครับราคาเริ่มต้นที่ 200,000 กว่าๆเท่านั้นแต่ว่าใครจะได้หมอลำ300,000ต้องเสียงวิหคด้วยครับเด้อนะครับ
ครับ ครับ
กระรับทอมูได้ล่ะ
ก็รับทอมูอยู่เสียงอีสาน
เสียงอีสานอีสานนครศิลป์เอียงเสียเขาเจอกับ300,000กว่า
ครับ เขาเจ้าเป็นฟอร์มใหญ่วงใหญ่
แมนเป็นฟอร์มใหญ่อีกฟอร์มหนึ่งนะครับคนละฟอร์มกันพี่น้องนะครับกะฝากไว้หมอลำเสียงวิหคพ่อกันวันที่2กุมภา
ครับ บุญเรา
บุญเล่าบุญเล่าครับหมอลำเสียงวิหคเด้ออีแม่เด้อนะครับแต่ขันมีงานก่อนฝากหมอลำอลังการโชว์
ครับ
ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องสู่ทุกคนเอาบัดนี้
ฮะ
นะครับสิได้เดินทางไปที่อำเภอโนนสังครับหนองบัวลำพูเพราะว่าเสียงวิหคเหรียญยุพุ่นสิได้พาอีหลาไป
อีหยังคือได้แบ่งเงินกันบัด
จ้ะไม่หยังลูกไม่หยังนี่ ฮะ
อันพ่อรองฝากมาค่ะ
พ่อรองฝากมาปีนี้พ่อรองทำไมไปวงไหม
พ่อรองจะเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ทำไมไม่ จักบาทนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องบ้านขามป้อมครับพี่น้องชาวอำเภอพะยืนสุภูทุกคนครับที่ไม่กำลังใจหมอลำอลังการโชว์
ครับ
ในค่ำคืนนี้นะครับดีใจหลายบ่คิดว่าพี่น้องสิมาหลายปานนี้เด้
ครับ เอาไปหยังจังวางสั่น
นะครับ ฮะ
บ่คืดจังใดผมคือคืดอยู่
เจ้าคืนยุติ
คืดละเนาะ
ดีใจครับขอบคุณพี่น้องนะครับบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงครับอีพออีแม่ที่มานั่งรับชมการแสดงด้านหน้าเวทีมือนี้ในฐานะผู้บริหารนะครับเจ้าของวงผู้หนึ่งพร้อมกับนกพงศกรนะครับจะได้กขอบคุณอีพออีแม่เด้อนะครับที่มารับชมการแสดงในค่ำคืนนี้ขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้โชคให้หมานขอให้ร่ำขอให้รวยงวดสีมาถึก3โตตรงๆได้อีแม่เด้อสาธ
ครับ ครับ สาธุุ
พง
ครับ
บัดบอกสาธุกับสาธุเอาอยู่ดิ
ครับ
บัดหลานร้องเพลงแหม่คือเบิ่งหนังผีนี่ล่ะ
<laughs> เออ
อิหลีนั่งเบิ่งอยู่จากอีหยังบ่ลุกบ่ฟ้อนบ่ย้อนบ่เหาะบ่แยะบ่หยังจักหน่อยเลยดิ
เงินมาบ่บัดนี้เงินมาบ่บัดนี้
นั่งทั้งโมงอยู่ว่าซั่น คือจังหากสิโป้งออกนี่ล่ะฮะ
บัดนี้เงินมาบ่บัดนี้
เงินกับมาอยู่ล่ะกับใครอยู่พอได้ค่ารถไปโน่นสังอยู่ตอนนี้อยู่
นี่ โอ้สิไปโน่นสังอีก
นั่นล่ะนะครับก็ดีใจนะครับจะได้ขอฝากนะครับหมอลำอลังการโชว์ครับเป็นอีกวงหนึ่งมาในฐานะ
ครับ
บ่ได้ว่ารับเชิญดอก
ครับ
แต่ว่าญาติพี่น้อง